สวัสดีค่ะ KNCraZy นะคะ ตอนนี้เรามาอยู่กับเกม Slendy ทับ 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 ทับอะไรวะ
ทับขี้ครับ
ทับบี้นะคะเราก็มาอยู่กับน้องกะเพราแล้วก็น้องเกี๊ยวเบะ
ทับบี้
เอ้ย เกี๊ยวกุ้งนะคะ
เกี๊ยวกุ้ง
อาจจะ ครับผมในเกี๊ยวกุ้งในตำนานเนี่ย
ตามเซเว่นนะฮะ
ใช่แล้ว เกี๊ยวกุ้งในตำนาน หาซื้อได้ตามเซเว่นทั่วไป
ซี พี ก็มีอะ
ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ
ฉันนำด้วยนะ
ไปทางไหนอะ
เชื่อผมว่าทางนี้ครับ
เนี่ย นั่นแหละเดินตรงไปเชื่อผม
อุ้ย
ไม่รู้ผม
อุ๊บ
ผม อุ้ย
น่าเจอ
นั่นแหละนั่นไง
อุ้ยอุ้ย
พายแล้วเห็นไหม
เจอเลยเจอ See you again เจอปืนอะ
แล้วทำไมเวลาเก็บพายมันต้องมีเสียงอะไรอย่างงี้ด้วยอะ
อุ้ย เสียงอะไรน่ะ
กลับกลับเชื่อผมเดินกลับ
เสียงมันดูอลัง อลังการมาก
เดินกลับเหรอ
เออ นี่นี่ทางนี้
อย่าเลย
น่ากลัวจุงเบยอ่ะ
ใช่ทางนี้เท่านั้น
อ่าเดินตามทางครับ
เดินตามทางนะคะ โอเคค่ะ อย่าเพิ่งชิปติรอด้วย
อ่าเจอแล้ว
เห็นเปล่าผมบอกแล้วเนี่ย
อ๋อ
จะมาประท้วงอ่ะถ้าเก็บพายครบสิบอันนะ
เหรอ
ทำไมอ่ะ
แน่ใจ
อืม
เดินตามทางนะฮะ
เดินตามทาง เดินตาม
วงโยโย่อะ
เดิน เออจะเออจะ
อืม
อุ้ย
อ้อมอ้อมต้องอ้อมอะครับ
อุ้ยเชี่ย
โอ้แต่ ว่าแต่เกมนี้นี่ก็ไม่ค่อยหลอนสักเท่าไหร่นะฮะ ไม่ค่อยหลอนเท่าเลย
ไม่ ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่ยังชิวอยู่ครับ
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
ใช่ฮะ
ยังชิวิวชิวิวชิวิวอยู่นะฮะ
นี่เจอพายแล้ว
เจอง่ายจังวะ
เยี่ยม
ไหนวะ
สามอันแล้วฮะ
แงบ
เย่
แงบ
เฮ้ยต้นไม้ต้นใหญ่ๆอย่างงี้
แดกแม่ง
ไม่มีอะไรหรอก
ล้มปะเนี่ย อุ้ย
อุ้ย
ต้องมุด
มันมุดได้ที่ไหนกันล่ะ โอเค ถ้าตามทางก็ต้องมาซีต่อสินะครับ
อ๋อ
ไม่รู้ตัวไหนเป็นตัวไหน มันน่าจะขึ้นชื่อให้หน่อยก็ดีนะ
เอ้ยนั่นมันทะเลแล้วไม่ใช่เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขวัญอยู่ไหนอ๋อ
อยู่ข้างหลังนี่แหละ แต่ว่าหมายถึงว่า มันน่าจะขึ้นชื่อให้หน่อยว่าคนนี้คือใคร จะได้ไม่งง
นี่
เกมเกมมันอยู่ในการพัฒนาครับอย่าเพิ่งรีบ
อ๋อ
พัฒนา มันยังจะมี วี สาม ใส่เลย วี สอง ก็พอแล้วมั้งโธ่
เบต้ามาใส่นี่ก็รู้ว่ายังไม่
อะไรก็ไม่รู้ โอ้ย
อุ้ย อืม จะดุ้งเลยใครกระโดดเลย
ทำไมผม เอ้ย
เอาจะ มันก็น่า
ไม่ค่อยหลอน
เอ้า
รักดีออกนะ
เท่าไหร่
ดีออก
ใช่
อีดอก
เหยียบย่ำหัว
ไปทางไหนต่อคะ
อุ้ยโว้ย
อุ้ย
โอ้ย
โอ้
จะจะร้องขนาดนี้เลยเอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหนีไปไหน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 
โอ้ย โอ้ย
เอ้ยอยู่ไหนกันน่ะ
ไม่รู้ว่าแตกกันหมดแล้วแหละ
เฮ้ย ใครครับ
เอ้ยผมเกี๊ยวกุ้งในตำนานครับ
อ๋อ แปลว่าตอนนี้พี่ขวัญก็อยู่คนเดียวเลยนะ
พี่ว่ามันตามผมว่ะ
เฮ้ย มันตามมาทุกคนเลยครับ
เอ้ย
มันตามทีคนละสามตัวเลยเหรอ
โอ้ ย เมื่อกี้เป็นไรกันเนี่ย เป็นลม
ใช่ใช่
กันเหรอ วงแตกเลย
มันตามสามตัว ทำไงอ่ะ
อืม
แล้วฉันต้องไปตรงไหนต่อทางถนนเนาะ
งั้นเดี๋ยวผมรีบหาให้ครบมันก็จะได้จบ
แล้วจะรู้ได้ไหมเราอยู่ตรงไหนวะ
มันต้องเก็บไปครบสามคนเลยครับมันเก็บแยกกัน
อ๋อ
แต่ตอนนี้พี่ขวัญเนี่ยหลงทางกับพวกผมเลยเนี่ย
ใช่โอ้จะแบบโอ้ยเฮีย
เอ้ย
นี่นี่ทางนี้อ่ะเอ้ยอ่าอย่าอย่าไม่แดกผมหรอก
อุ้ยจะปะเออโอ้ย
อ่า
มารับผมหน่อยตรงทะเลอ่ะ
เลยต้องกลับอีกเหรอ
อ่ะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวผมกลับไป
ด้วยความปรารถนาดีผมกลับ
โอ๊ยจะตก
โอ๊บ
นั่น
ตาย
กลับแล้วเลิกคุย เฮ้ยผมว่านะรวมกันเราอยู่เลย
อะไรนะ แยกกันเราตายค่ะ
เอ้ย เนี่ยมันมันก็ค้างแล้วอ่ะ
ไหนมันค้างแล้ว
คือตายคนหนึ่งยังไงก็แพ้อะ
เออ
ค้างเลยเหรอ
เออคือทุกคนยืน เริ่มเลยเหรอ
ฮะ
ตกใจ
อืมอืม
หน้า
ทำไม
ข้างหลัง
มามันก็เปิดด้วยนะ อะไรก็ไม่รู้
มองไม่ทันนะครับ
ไปเหมือนเดิม นำฮะ
ใครนำฮะ
หวังว่าคราวนี้ผมจะไม่ตายอีกฮะ
เอางี้ Lady First ครับ
อ่ะ Lady First แล้วเหมือนฉันจะรู้ทางอะ
เอ้ยดำน้ำไป
โอ้ ยโอ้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 ย
โอ้โหย เจอแล้ว ไม่ต้องบอกก็เจอปะ
อ่ะ
อืม
นี่เรามาเริ่มใหม่กันใช่ไหม
ใช่ค่ะ เริ่มใหม่ฮะ
นี่ทางนี้ครับ
เมื่อกี้ใครตายวะเดี๋ยวรู้เลย
ไม่รู้ ไม่รู้ใครตายเมื่อกี้
เกี๊ยวกุ้งเหรอทำไมเป็นคนนี้อ่ะ
เกียวกุ้งตายเว้ยเออเกียวกุ้งตาย
ทำทีมเสียหมดเลย
เออ
<laughs>
ผมกราบขออภัย
ครับผมไม่เป็นไรครับ
ไม่ได้ฮะ เกียวกุ้งทำไมทำแบบนี้ฮะ
ใช่ฮะ
งั้นเดี๋ยวผม
ตาย
ไหนกัน
จะพิชิตเกม
ทำไม
พิชิตเกมนี้ให้ให้ดูนะครับ
โอ้ย
แน่ใจ
เกมนี้พิชิตได้ผมนับถือ
อืม อ่ะดูดูดูจับ
นี่เออ
จับตาจับตูดดูเลยนะ
จับตูดฮะ
คำว่าด้วยเกียรติของคำว่าฮอลเลอร์เลย
อือหือ เดิน
อืม
โอ้ยจะอืม
เดินชนต้นไม้
ฮัลโหลกันเลยทีเดียว
จริงด้วยเกียรติของคำว่าฮอลเลอร์เลย
เออรู้สึกว่าจะหนึ่งถึงสี่ห้าหกนี้เราจะแบบพอผ่านมาอยู่ใช่ไหม จะไม่ค่อยน่ากลัว สักเท่าไหร่
อืมไม่เลยครับมัน
อือฮึ
แค่สี่นี้ผมว่าก็เริ่มระทึกแล้วนะ
ไม่เท่าไหร่ย่า
เฮ้ยน้ำพายน้ำพายอือหือ
คือเหมือนว่าเราก็เดินมาหลายรอบแล้วไง
ไป
อุ้ย
อุ้ยจะ อืม
ไม่ค่อยน่ากลัวอะไร
ไปเก็บนู่นน่ะ ที่ทะเลอ่ะจากนั้นก็วิ่ง
ทะเลอะไม่อยากอะ
งั้น
กลัว
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นั่นก็ลุกขึ้นมาอีกอ่ะ
ไป
กลัว
ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ถ้าเก็บอันที่สี่แล้วมันก็เริ่มไล่ตามใช่ป่ะเออ
รีบวิ่งเลยอะ วิ่งกลับมาทางถนนเหมือนเดิมใช่ไหม
คราวคราวนี้คราวนี้จะเล่นแบบเฉยๆ
เออ
โอเคโอเค
แล้วกันนะ อะไรอะไร แน่
มันต้องลุกแน่นอนอะ
แน่
ไปแล้วกูไปแล้ว
แน่
ได้ยังวะ ได้แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยทางนั้นมันทางที่มันมาไหม
เออนั่นแหละกลับมาก่อน
ไปทางไหนไปด้วย
เราจะไปบ้าน Slendytubbies นะ
เอาไปไป อุ้ยจะอุ้ยสามตัว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยประเด็นมาแล้วประเด็นมาแล้ว
ไปทางไหนอะ
ตัวใครตัวมันละงานนี้โอ้โหแม่งกรีดด้วยโอ้
อืม
my god
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ไม่หันมองกลับไม่หันมองกลับ
แล้วฉันจะหลงทางแกไหมเนี่ย
เจอไม่จะกรีดขนาดนี้เลย
ไม่หันมองกลับ
ค่ะผมอยู่เอ้ยจุ๊บเอ้ยอ่ะ
อุ๊ย ปึ๊บ สองทีติดต่อกัน
เออ อยู่ไหนกันไม่รู้อยู่ไหนกันไม่รู้
เฮ้ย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 หลัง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 มันมาว่ะ
โอ้โหหิวแฉะ
เดี๋ยวเหมือนว่าตอนนี้ผมก็อยู่คนเดียว
ผมก็อยู่คนเดียวไม่รู้ผมไม่หันมองกลับอะ
เฮ้ยเจอใครเจอใครแป๊บๆเมื่อกี้เจอใครแป๊บ
ข้างๆภูเขาเปล่า
ๆไม่รู้อ่ะอุ้ยอ๋อเจอแล้วใครเนี่ยใครเนี่ย
พี่เอง
เอ้ยเอ้ยผมเอง
อ้าว
เกี่ยวกู
อะไรวะแล้วฉันก็อยู่คนเดียวอีกแล้วอ่ะ
พี่ขวัญอยู่คนเดียวแล้วอย่าหยุด จำไว้ครับพี่ขวัญ
อย่าหยุดอย่าหยุด
อย่าหยุดวิ่งนะฮะ
อย่าหยุดวิ่งเหรอ
ครับผม
ต่อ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 เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แล้วฉันต้องไปทางไหนเนี่ย ฉันไม่เคยเล่นนะฉันวิ่งมั่วหมดเลยฉันจะหาบ้านมันเจอไหมเนี่ย
สี่แยก
จะรู้ไหมเนี่ยตรงไหนเนี่ยอยู่ข้างๆภูเขาเนี่ย
ตรงต่อตรงต่อ
เอาแล้วเอ้ยไม่ได้ผมเป็นห่วงพี่ขวัญเลย
<laughs> อุ้ย
อืม
เฮ้ย
เหี้ย
โอ้ยห่วงตัวเองดีกว่า
เอ้ยเดินติดต้นไม้
เฮ้ยทำไมทางนี้เป็นทางโล่งเลยอ่ะ
อ้าย
อุ้ย
กด
เอ้ย
อุ้ย
เอ็ม มันดูยังไงเหรอ
เอ้ยเจอแล้ว
บานสเลนนี่เข้าไปเลยครับโอเคลุยเลยเยี่ยม
ตอนรู้สึกว่าเราจะวิ่งมั่ว
เยี่ยมเก็บเก็บ เก็บเก็บดิเออ
เฮ้ยเจอพายแล้วอันนึง
เก็บคาตาแล้ว ขึ้นไปข้างบนนะครับ อ่ะ
ในถ้ำอ่ะ
คือข้างบนอะไรผมออกมาแล้ว
ออกทำไมอ่ะ อย่าอย่าเดินกลับหลังนะเอาดีๆ เออ
เอ้ยอย่าตามเรานะ
ทางไหนต่ออะ
ยังชิวอยู่ทางนี้เลยครับถ้าจะไปหาพี่ขวัญผมมีลางสังหรณ์นะพี่ต้องอยู่ทางนี้
ไม่รู้อ่ะ
จริงๆผมมาทางนี้ผมเจอพี่แน่
ผมเห็น เงาตะคุ่มตะคุ่มข้างหลังนะครับ
เงาตะคุ่มตะคุ่ม
เจออีกแล้วครับโอ้โห โอ้โห นี่มันนี่มัน
เอ้ยทำไมผมได้หกอันวะ
ก็ได้หกอันเหมือนกันครับ
ผมได้ห้าอัน
อ๋อเมื่อกี้พี่ขวัญได้อันที่ห้าแต่ผมได้อันที่หก
ใช่ใช่
เฮ้ยระวังนะครับมันจะเริ่มสปีดไวขึ้นเรื่อยๆอุ้ย โอ้ย
แล้วฉันเดินไปตรงไหนแล้ววะเนี่ย จะบอกว่าขวัญไม่ได้เดินดูแผนที่เลยอะ
ไม่มีใครดูแผนที่ครับ
ผมก็ไม่ได้ดูนะผมเดินดุมๆเนี่ย
อุ้ย
อุ้ยเชี่ย
อุ๊ย
โอ้ย
อืม
ต้นไม้ก็หักจังเลย
เอาละตอนนี้เริ่มเริ่ม
อุ้ยชิต
เอ้ย
เริ่มเริ่มขนตุดลุกแล้ว
อ๋อ เฮ้ยเจออีกแล้วอันหนึ่ง กับเจอป้ายหรืออะไรสักอย่าง
เอ้ย ทางตันวะ เออนั่นแหละทางป้ายอะผมจำได้
ไม่ใช่ป้ายมันจะเป็นเหมือนอะไรเครื่องม่วงๆควันๆน่ะ
กลม
แย่ละ
ๆกลมๆใช่ปะ
ไม่รู้เครื่องอะไรสักอย่างควันๆมีควันด้วยอ่ะ
แย่แล้วแย่
อ๋อนั่นแหละแถวนั้นน่ะมีอยู่
เฮ้ยแย่แล้ว
อืมเก็บไปแล้วอันหนึ่ง
หกอันแล้วอย่าหยุดวิ่งเนี่ยอย่ากลับหลังเลยมันจะตามหลังเราอยู่ตลอดเวลานะฮะ
เอ้ยหลอกผมก่อน
ได้ฮะจะพยายาม
โอ้
เฮ้ยแต่รู้สึกว่าทางตันแล้วเว้ยเฮ้ย
ไม่ครับ พี่ขวัญอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ฮะเดินมั่วหมดแล้วล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยทำในนี้ทำนี้อ๋อไม่มีทำนี่หว่า
ก็คุณบอกว่าอย่าหยุดเดินผมก็เดินอย่างเดียวอะ
อย่าหยุดครับต้องเดินอย่างเดียวใช่ถูกแล้ว
เอ้ยจะอะไรเอ้ยจะอ้อ
เอ้ย
อย่านะ
จุ๊บก็
เอ้ย
อ๋อต้นไม้อีกเอ้าเอ้าเราหลงทางอีกแล้วเหรอ
ตรงมาตรงมาตรงมา
อาจจะอ้าไม่รู้ตอนนี้ว่าเดินวนแมปหรือเปล่า
ไหนอะ
นี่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 
เดี๋ยว อุ๊ย
เฮ้ย
อุ้ยจะอืม
แม่งอุ๊ยกันทั้งแม่อุ๊ยทั้งเกม
อืม
ไม่พูดอะไรแล้วเหรอ
อุ้ยเจอบ้านแล้ว
อุ๊ยเจอพี่แล้วโอ้
เออว่าเอ้ยเจอพี่แล้ว
อ๋อเจอ
โหนี่มันพรหมลิขิตชัด
เอ็น
เร็วเร็วเข้าเข้าเข้าไปในบ้านก่อน
เข้าไงอะ
ๆอย่าเข้าเลยครับ
นี่ทางนี้
เข้าข้างบนเหรอ
นี่ไม่ใช่ความบังเอิญที่เราได้เจอกัน
มันคงเป็นความบังเอิญ ที่เราได้พบกัน อุ้ยทำไมคอขาดเงี้ย
โอ้ ยเขาไปแล้วไม่อยู่แล้วออกบ้าน เฮ้ยใครเจ็ดอันเนี่ย
เอ้ย
ขวัญเจ็ดอัน
เอ้ย
เก็บแล้ว
ตามมาแล้ว
เก็บแล้วแล้วตามแล้วด้วย อุ้ยตายแล้ว อุ้ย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 ตามแล้ว อุ้ยไปแล้ว ไปไหนเนี่ย
ไม่รู้ว่าผมเดินตามพี่ขวัญอยู่เหมือนกัน
มันเดินตามพี่อยู่มั้ง เมื่อกี้เห็นอยู่นิดนิด
ผมมาคนเดียวครับ
หลงทางอีกแล้ว
ผมหลงอีกแล้ว เอ้
ใครที่
เอ้ยเจ้าต้องมันตามฉันอยู่อ่
ยเจอ
เจอนะ
ะ
เจอแล้วเว้ย
เจ็ดแล้วเหมือนกันนะ
ทำไงดีอ่ะ
หกเนี่ย
เขาได้เจ็ดแล้วอ่ะ
เจ็ดแล้วอย่าหยุดวิ่งนะมันตามหน่อยตลอดแน่นอนเนี่ย
เออเดินตามอยู่เอ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เอา
โอ้ย เงินงั้นแหละเงินงั้นแหละ
งั้นงั้นเหรอ
คิดว่าจะกลัวฮะ
ไม่กลัวเลยเนี่ย เดินมั่วหมดแล้วเนี่ย
ไม่แดกหรอก
กดชิปไม่ปล่อยเลยเนี่ย
พอๆกัน โอ้แต่พอเก็บได้เก้าอันนี้มันวิ่งเร็วกว่าเราอะ
โอ๊ยเจ็บอ้ายอ้ายอ้ายอย่าบ่อย
แปด
แปดแล้วเว้ย
ได้ไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแย่แล้ว
เอ้ย เอ้ยใครเดินตามผมมาเนี่ย
ไม่รู้ผมเดินนำมั้งไม่ได้เดินตามหรอกมั้งเนี่ย
เนี่ยเดินตามผมไปแล้วเนี่ย
ใช่ผมเองครับ
หลงทางอ่ะ ก็ยังได้เจ็ดอยู่ดีอ่ะ ถ้าหันไปจะเจอมันปะเนี่ย
แย่
ไม่เจอแล้ว
เจอ
อ๋อไม่เจอแล้ว เออ
ไอ้ยตอนนี้ได้กี่อันแล้วเนี่ย
ผมน่าจะเจ็ด
เจ็ดเหมือนกันค่ะ
ระวังนะครับเดินชนต้นไม้มากนี่มันจะแบบว่า
อืมติด
ไอ้นี่รถ ถ่ายรถ
อุ้ยจะแบบ
นี่เดินมั่วไม่หยุดเลยเนี่ยไม่หยุดไม่ร่อน
มั่วเหมือนกันเดินมีแต่หญ้าไม่เจอถนนอะ
อุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ย
โอ้ย
อืม
มันจะมาทั้งตลอดเลยใช่ไหมเนี่ย
มันจะแบบอุ้ยเป็นช่วง
เป็นหลินหุ้ยอะ
ๆอุ้ยเจอถนนแล้ว โอ้ย โอ้ย
เอ้ยเนี่ยผมว่าไปที่ถนนในนั้นอีกสองอันนะผมว่าผมก็น่าจะผ่านละ
มาทะเล
มันอยู่ตรงไหนอีกอะ มีต้นไม้ที่ล้มอยู่ตรงนี้แล้วเป็นทางสามแยก
อยู่ อยู่ไหนกัน
ไปไหนดีวะ
ผมเดินมั่วแล้วเนี่ย
เออโอ๊ยเหี้ย
โอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยมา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 
ใครโดน
เหี้ยเหี้ยเหี้ยพี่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 
อ่าคนที่เก็บไฟก็สุดอันตรายสุด
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
เป็นศพ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยเจอภัยแล้วโอ้ยสุดยอด
ตรงไหนวะ
แปดแล้วโอ้ต่อไปนี้หยุดวิ่งไม่ได้แล้ว
อืมแปดอันละ ไอ้เย้
เอ้ย ทำไมผมยังเจ็ดอยู่เลย
ยทำไมทำกับกูแบบนี้
อยู่ไหนกัน
ผมมาที่ทะเลแล้ว
เฮ้ย อุ้ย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 
โอ้จะไม่กลับไปที่ทะเลเพราะมันจะเดินตามหลังเราตลอดเวลานะ
ผมมาที่ทะเลอะ
ไม่อยากหยุดแล้ว
ไม่อยากเล่นแล้วอะ
เมื่อกี้มันกรีดใส่หน้าเราอะ
โคตร
มาเจอเครื่องควันอีกแล้วอะ
โคตรน่ารำคาญนะ
เฮ้ยเราอาจจะต้องย่อตัวสู้มันก็ได้
รู้สึกเหมือนมีใครเดินตามมา
อืม มันมันจะรอดเลย
ไม่นะไม่นะอย่าตามเลยนะ
โอ้ยแหลก
เราต้องไปที่ถ้
ไม่นะ รู้สึกว่าฉันจะเดินมาทางเดิม Oh my god
รู้สึกว่าผมเดินมั่ว
ำรู้สึกว่าตอนนี้เราแยกกันเนี่ย
ง่วงเหมือนกัน ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้ก็เกิดอาการแยกกันอยู่ คนละทาง
อุ้ยแย่แล้ว
มาเจอกันที่ทะเลไหม
โอ้ย เหมือนจะหาเจอแล้วเนาะเธอ
ทะเลหาได้
ไม่ทะเลหาไม่หาไม่ง่ายหรอกเฮ้ย
อุ้ย
อุ้ยเจออืม
โอ้ยเมื่อไรจะเช้าวะบางทีมันก็จะมืดนานไปนะ
มันจะเช้าได้ไหม
เฮ้ยเหมือนผมเห็นอะไรแวบๆป่ะ
ทำไม
เห็นพี่เปล่า
ไม่ไม่ไม่เห็นเหมือนแสงไฟหรือแสงของไอเนี้ย
ไปใช้
เออเฮ้ยมันออกมาทะเลอ่ะ
เราหรือเปล่า พี่หรือเปล่าวะ
อยู่ไหนกันวะ
เอ้ยสุดแมป
อยู่คนเดียวอะ
สุดแมปว่ะ
กรรม
ไม่ใช่ละ
ทำไมฉันมาเดินตามโขดหินวะ
อยู่ไหนกันนะ
ไม่เอาละไปดีกว่า ไม่ใช่โขดหิน ภูเขาชัดๆ
ได้ยินเสียงเท้า
ปิดไฟเดินได้ปะ
อันนั้นยิ่งน่ากลัวนะ
ไม่เท่าไหร่ค่ะ นิดหน่อยนิดหน่อย โอ้ชิวๆ เปิดดีกว่า
หน้าตาตื่นเต้นมาก
ปุ๊บ ปิดไฟแล้วไม่เสียงคนน่ากลัว
อ่าเราจะรู้ได้ไงว่าเราอยู่ตรงไหนของแมป
อืม
ดูไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เลยนะ
มันต้องดูจากจุดเด่นนะครับแล้วกด เอ็ม ดู
โอ๊ยกลับมาเจอบ้านอีกแล้วอะ
เอาแล้วไงเมื่อไรจะเช้าวะ
ไม่รู้อะฮะ รู้สึกหลงทางไงไม่รู้
ผมอยากไปตรงนั้นน่ะที่มันมีควันขึ้นน่ะ
ที่ควันขึ้น
ถ้ามี
อ๋อ พี่มาเก็บแล้วไง
เออ
อุ้ยเจอ
โอ้ มาทีสองตัว
อืม
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเจอ
ผมเจอ
ใครโดนใครโดน
อื้อหือ
พี่ก็เกือบเจอว่ะเมื่อกี้
เก็บเจอด้วย
น่ากลัวมาก
เกือบตายแม่งเอ้ย
เฮ้ยเจอพายแล้วอันนึง
ฮะพี่เก้าแปดอ๋อแปด
แปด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 
อันตรายแล้วพี่
ตอนนี้อันตรายนะฮะ
ผมเพิ่ง วิ่งจะเจ็ดเองนะ
อุ้ยเจอเจอใคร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 เทียบน้ำไม่ด้วนอย่าเดินกับหลังอย่าเดินกับหลัง
อุ้ยเจอเขา เขาเขาเองเขาเอง
ใช่ไงผมว้ายโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ไป
ใครโดนวะเฮ้ยเจออีกอันหนึ่งแล้ว
โอ้ย
พี่โดนเองอะตายอีกแล้ว
โอ้ย
ผมเจออีกแล้ว
ทำไมเราตายก่อนทุกทีเลยวะ
พี่ขวัญเนี่ย
อะไร
ผมบอกแล้วอย่าเดินกลับหลัง
ก็ไม่ได้เดินกลับหลังนะ
พี่ก็เดินโอ้ยมันออกเกมแม่งเลย